สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปสู้ขู่สู้คนครับ พบกับบ่าวเดสาวก้อยนะครับ อีสานคนไกลบ้านครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ
วันนี้บ่าวเดกับสาวก้อยนะครับ สิกินพิซซ่าให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ผมหลังจากที่ เฒ่าแก่นะครับ เอาเงินเดือนมาให้พี่น้อง เอาเงินเดือนมาให้นะครับ แล้วก็ซื้อพิซซ่าแล้วก็กล้วยมาให้ครับพี่น้องครับ บ่าวเดก็สินั่งกินพิซซ่านะครับ แล้วก็เบิ่งเงินเดือนที่เฮาได้รับนะครับ ของเดือนนี้นะครับ ยากลำบากครับพี่น้องเดือนนี้เฮ็ดงานแบบทุลักทุเลแห้งครับสินั่งกินพิซซ่าแล้วก็สินั่งเบิ่งเงินเดือนเจ้าของนำพี่น้องครับ ดูแค่นี้นะครับพี่น้องครับบ่ได้อวดบ่ได้โอ้เด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
บ่าวเดสิว่างไว้นี่แล้วก็จะกินพิซซ่าให้พี่น้องเบิ่งนะครับเฒ่าแก่ซื้อมาให้นะครับ ผม
ฮ้อนหลายพี่น้องอาบน้ำเปื่อยหย่อยๆอีกแล้วล่ะหน้าก็ได้
ครับพิซซ่าเราครับพี่น้องครับ อันนี้พิซซ่าเนาะพี่น้องเนาะ
กินกล้วย
น่าจะเป็นนาเนื้อหมูนะครับ ผมแต่ก็กล้วยเนาะ มาเอามากินกันเลย ไม่ต้องเว่าหลายใหญ่ห่างเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็น
กินกล้วย
อหย่างบูหัวบูหัวบูหัวบู
กินกล้วย
โอ้หมึกแตงดองพี่น้อง มา นำเลย น้ำจิ้ม
แบบหน้าสดมากเลยค่ะทุกคน
ก็แซ่บอะ ว้าว อันนี้ไม่อร่อย ดูกันหน่อยดู คือบ่เนาะบ่ใส่ดอก มาพี่น้อง พิซซ่าหน้าเนื้อหมูเนื้อหยังบ่รู้อ่ะ กล้วยกับมือ เอาก้อยเอา จุ่ม เอาก้อยบ่ค่อยอยาก
ชิ้นเดียวก็พอ
เอาก้อยเพิ่นบ่มักครับ
เด็บดำไปเถอะ
บ่าวเดก็บ่ค่อยมักดอกโดนๆกินไข่อยู่
โอ้ยมาค่ะทุกคน
แซ่บๆ เบิ่งเงินเดือนไปพร้อม
คอนโฟเกสบิดา งั้นจะกินให้อร่อยนะคะ ภาษาเกาหลีก็จะประมาณนี้นะคะ คัมซามิดาขอบคุณนะคะ ซามเนมขอบคุณนะคะเจ้านายก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ภาษาเกาหลีนะคะ อร่อยอยู่ค่ะพี่น้องคะมันโดนกินเนาะพี่น้อง
เบิ่งเงินเดือนไปพร้อม
งานกะลุยกิดตมค่ะพี่น้องเอ้ย
ลุยมืดมือพี่น้องเอ้ย
ทานเดียด น้ำแบบหัวสะอาดแล้ว
แซ่บๆน้องกันครับพี่น้องมือเงินเดือนออก บ่แซ่บดอกครับบ่แซ่บ <laughs> จืดอ่ะ
ถ้าใครที่ชอบกินพวกแป้งพวกอิหยังเพิ่นก็สิแซ่บนะคะเนาะ
คือบ้านเฮานั่นแหละพี่น้องแต่บ่าวเดบ่ค่อยปานใดแต่ว่า เพิ่นซื้อมาก็ต้องกินนะครับ
โดนๆกินก็แซ่บอยู่
โดนกินก็ไข่แน่อยู่
อร่อยอร่อย เจ้านายแล้วก็ดีดอกพี่น้อง เป็นคนที่ขยันมากๆนายคอยขยันแห้ง
แต่เราขยันนะครับงานเพิ่นหลายครับพี่น้อง แต่ว่าแกก็ เลิกตามเวลานะครับไม่เคยกินเวลาลูกน้อง แล้วก็จ่ายเงินตรง แล้วก็มีขึ้นเงินเดือนให้นะครับ5 เดือนเพิ่นสิคืนให้เทื่อนึงพี่น้อง อดทนเอาครับพี่น้องครับ เพื่อคนทางบ้านเนาะ เมื่อกับสูครับพี่น้อง แต่ก่อนนี่เป็นซีด
ผักกวาดไม่ชีสนะ
ไข่ก่อนเนาะ
อร่อย แกงเห็ดไปได้กินบ่เนาะพี่น้องอิ่ม เด็กๆ
เต็มสูบบ่แกงฮะ ครบเครื่องบ่
ขาดแต่ปลาร้า ได้อยู่แต่ว่า
ปลาร้าบ่ค่อยนั่นเนาะ
เดี๋ยวฮะสั่งปลาดาปลาแดกปลาดาบ <laughs> สั่งปลาแดกมากกัน ให้แกงมาเฮ็ดเหลือหลายอยู่ พี่น้อง
เงินเดือนไปก่อน <laughs> เอากินบ่ ต้องมา
ไม่พ่อ
มันเป็นยังไงอ่ะมันกิน
มันเป็นกระเทียม
กระเทียม
หมานึ่ง มันบ่เบิดก็เอาเข้าไว้
อ
อุ่นุ่
นครับพี่น้อง อุ่นใส่กระทะ กินบ่หมดดอก
อร่อยมาก เคยมาอยู่เกาหลีอันกับพี่เด
โดนกินกับไข่
จะ4 ปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะการที่ใช้ชีวิตอยู่เกาหลีนะคะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเจ้านายเฮาหรือว่า คนอื่นที่ผ่านเราไปเดินผ่านเราไปเฮาเป็นคนน้อยเฮาก็ต้อง คำนับหัวให้เพิ่นเด้พี่น้องทั้งวันเลย เพราะว่าก้อยนั่งเฮ็ดงาน ที่ถนนนะคะเบี้ยเฮ็ดเบี้ยสตอเนาะ คนเฒ่าเพิ่นก็สิปั่นจักรยานกายแหน่เพิ่นก็สิแนมเฮาแล้วก็สิเฮาไหว้จังซั่นล่ะพี่น้อง เป็นมารยาทของคนเกาหลีนะคะที่เด็กต้องเคารพผู้ใหญ่
เพื่อจอดรถสะล้อเบิ่งเฮา
ให้เฮาไหว้
รถใหญ่รถใหญ่ รถเก๋งก็ยังจอดเบิ่งเนาะจอดชะลอเบิ่งแล้วเปิดกระจกลงเฮาเฮ็ดจั่งซี้ก็แล้วก็ไป บ้านนี่เป็นจั่งซั้นครับพี่น้องครับ
เขาฝึก วินัยได้ดีมากๆเดี๋ยว
ตอนเนื้อครับพี่น้อง เนื้อหมูหรือเนื้อหยัง
มันติดเป็นนิสัยเนาะ
น่าจะ เนื้อหมู
เวลาเห็น ผู้เฒ่า มันก็เห็นอายุหลายกว่า
ไปขึ้นเนาะ
มันกล้วยไปอิ่มแล้ว พี่น้องถ้าเอาแต่บักฮุงมา ว่างแค่นี้ ครับอันนี้ก็เลือกแต่บักฮุง
โดนกินกับไข่อยู่ครับ
หน้าเหนียวเหนียว
ก็กินซุมื้อบ่ไหว
เอาไว้กินพรุ่งนี้ อยู่กับเจ้านายคนนี้ครบ1 ปีเต็มวันนี้ค่ะ1 ปีเต็มแล้ว อยู่กับเรา
แล้ว1 ปี
บ้าเรียกกินเป็นแซ่บอ่ะ
ขนาดว่าบ่แซ่บนะ
ก้อยก็กินมาลัดมาลัดแหละพี่น้องเอ้ย
ทำอีกว่า ในโคกอ่ะจะโคกมา
เพราะอยู่ในบ้าน
จะมาหน่อยไป กล้วยพี่น้องกล้วย นี่คือเงินเดือนเรานะครับนั่งกินแล้วก็ดูเงินเดือนไปด้วย
มาชิซายา คำถามนะ เขาว่า มาชิซายามาคิซา
แก้ว
มาคิซายา มาคิซายาซามานิน
บ่แม่นคลิปกินนะครับ
ว่าเรียนนอนนัวหัวมันพี่น้อง
<laughs> เว้าม่วนเว้านัวหัวม่วนไปเนาะพี่น้อง บ่ได้กินโชว์นะครับผม
ไม่ใช่กินโชว์ ชีวิตประจำวันเราสมัคร กินโชว์ก็อยู่แพ้ แต่อยู่เสียใช่ แต่จุดเริ่มต้นเนาะกินโชว์ไหม
มาครับ
กินบ่ได้กินโชว์ กินบ่ค่อยเก่งเนาะ ถ้าตำหุ่งหาหาห่อนๆก็สู้ตายอยู่เด้พี่น้องตำหุ่ง
แต่ว่าพิซซ่าเนี่ยบ่ปานใด
เนาะ
เดี๋ยว บ่าวเดชสิกินตำบักหุ่งโชว์นะครับ ไปตำอยู่ทุ่งนาพี่น้องนั่งกินอยู่ทุ่งนา
มันคืออยู่
เขาก็แล้วเขียว
บรรยากาศกำลังดีกินกล้วยให้หมดนั่นน่ะ
ก็มีแมงสาบ
เลยครับน้อง
โคกินหลายก็บ่ดี
นอนบ่หลับเลย
บ่ได้นอน
โอ้ยเงินเดือนของฉัน ได้อยู่พ่อกับแม่ไปไหนเข้าตลาดนี่เอง
ภูมิใจปะ
ภูมิใจสิคะ หยาดเหงื่อแรงกายของเราทั้งเดือนล้มลุกคลุกคลานเกียกขี้ตมพี่น้องเอ้ย
ยืนติดตมเอ้า เอาไปกิน
เอาไปแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ
คลิปนี้ก็ ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ
ไม่มีอะไรมากมาย
ไม่มีอะไรมากมายครับแค่ดีใจพี่น้องเงินเดือนออกเงินเดือนออก
กินกล้วยกินกล้วย
เอาแค่ซื้อพิซซ่ามาให้นะครับกับกล้วยครับ นี่แหละครับการทำงาน
เลยไปดำกัน
ที่ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ในแต่ละคลิปนะครับ การเฮ็ดงานเหตุการณ์ของบ่าวเดนะครับก็ ทุลักทุเลเนาะพี่น้องเนาะกว่าสิได้เงินเพิ่นแต่ละเดือนครับ ตอนนี้ก็อยู่ได้1ปีพอดีครับก็ฉลองถือว่าฉลอง
อยู่
1ปีนะครับผม
กับเจ้านายคนนี้
กับเจ้านายคนนี้1ปีนะครับ
1 ปีเต็มค่ะ
แล้วก็จะอยู่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ใจดีอยู่ครับ ถือว่าใส่ได้นะครับผม คลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องอีสานคนไกลบ้านนะครับ ผมบ่าวเดสาวก้อยนะครับ ผมคลิปนี้ก็ลาไปเพียงแค่นี้ก่อนบ๊ายบายครับ สวัสดีครับสู้ๆครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ คลิปแบบเบิร์ดเบิร์ดนะคะ